การเว้นระยะห่างรวมถึงการใส่หน้ากากอนามัย มีความสำคัญทั้งสิ้นนะครับอยู่ในห้ามาตรการ หลักที่เราเน้นย้ำกันนะครับในส่วนบุคคลคือการใส่หน้ากากการล้างมือการเว้นระยะห่างสามเรื่องนี้เป็นความสำคัญแล้วก็ ตรงนี้ทางผู้ที่ประกอบการ จะต้องเอาไปใช้ถ้าเห็นว่าเป็นผลของการออกมาตรการไปแล้วประชาชนให้ความร่วมมือในระดับหนึ่งที่ยังต้องมีการพัฒนาลงในรายละเอียดมากๆเกินไปในสบคเข้าใจนะครับว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ขณะเดียวกันก็จะเป็นความอึดอัดจะต้องออกกฎระเบียบอะไรต่างๆมากมายเราออกแค่หลักคร่าวๆห้าข้อส่วนการเข้าไปกำกับติดตามเรามีมาตรการของทางสปมเนี่ยเข้าไปกำกับติดตามนั้นคนที่ตอนนี้เราก็เห็นภาพขึ้นมาของทางสถานีรถไฟฟ้ามีการจัดระยะห่างขึ้นแต่พอเข้าไปในรถกลับไม่ได้จัดอย่างนี้ฮะ ซึ่งแน่นอนครับตรงนี้ก็คงจะต้องขอความร่วมมือต่อให้เขาคิดเข้าไปอีกหลายๆชั้นเพื่อเราจะได้ปลอดภัยปลอดโรคหรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องมีหน้ากากอนามัยถ้าอยู่ในระยะใกล้กันมากหรือไม่พูดไม่จากันอยู่ในบนรถซึ่งถ้าเราไม่พูดไม่จากันโอกาสที่จะแพร่กระจายก็จะน้อยลงด้วยเหมือนกัน อันนี้เป็นรายละเอียดซึ่งทั้งในฝ่ายของผู้ให้บริการและผู้รับบริการจะต้องร่วมมือกันอย่างดีมากๆครับ